ทุกคนเราก็ซื้อมาละในราคาแค่100 บาท มาดูกันว่าข้างในคืออะไร ไปดูกัน โอเคทุกคนตอนนี้เป็นตอนเที่ยงนะ เรากำลังจะแกะมาม่ากินกันนะทุกคน แล้วก็จะใส่ สาหร่าย ตอนนี้คือรอน้ำเดือดอยู่นะ เราซื้อนี่มา2อย่าง21 บาททุกคน คือเราใช้วันที่2ในราคา100 บาท โอเคทุกคนเรากินข้าวหมดแล้วนะดื้อๆต่อไปกำลังกินของหวานคืออันนี้
และก่อนจะไปรับชมกันอย่าลืมกด Subscribe ถึง 1,000 ซับนะทุกคน ไปดูกัน
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วกับช่องทีทีบ้านนี้มีฮาทุกคน วันนี้เราจะไป ซื้อทุกอย่างในเซเว่นด้วยงบ0 บาทนะทุกคน แต่ทุกคนก็สงสัยใช่ไหมว่าทำไม มันถึงงบ0 บาท โอเค เราจะอธิบายหลังท้ายคลิปนะทุกคน ต้นคลิปของเราคือว่าเราจะไปซื้อของ น่าจะซื้อพวกที่เราอยากกินอย่างเช่นขนมปังขนม นม คือที่เราอยากกินนะแค่100 บาทแต่ไม่เสียเงินสักบาทเลยมาดูกันว่าเราจะซื้ออะไรไปมั่ง ไปดูกัน ไปโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงเซเว่นแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปซื้อของข้างในเซเว่นกันไปดูกันว่างบ100 บาทจะได้อะไรมั่งมาดูกัน
และนี่ก็คือในราคา 100 บาททุกคน มีมาม่า มีสาหร่าย ขนมเยอะแยะมาก แล้วก็จะมีส่วนลดด้วยนะ ในแค่งบ 100 บาท ไปดูกันต่อ
โอเคทุกคนเราก็ซื้อมาละในราคาแค่100 บาทมาดูกันว่าข้างในคืออะไรไปดูกัน โอเคทุกคน โอเคทุกคน เราก็ซื้อมาแล้วในราคาแค่100 บาทนะทุกคนก็คือในนี้ ถุงเซเว่นนะทุกคน อันนี้อย่างแรกที่เราซื้อมาเลยก็คือ แมส10 บาท แล้วก็ขนมฮานามิ10 บาท แล้วก็เป็นขนม ฮาบี้เหรอฮาบี้อีก10 บาท แล้วก็อันนี้ เล10 บาท แล้วก็เลเหมือนกันแต่คนละรส10 บาท แล้วก็อันนี้ สาหร่ายอีก6 บาท แล้วก็อันนี้ เส้นบุก อันละ10 บาทนะแต่ว่าเป็นโปร2อัน16นะเราก็เลยซื้อมา และที่สำคัญอันนี้จะเป็นมื้อ กลางวันเราก็คือ มาม่าซองละ7 บาทนะทุกคนแต่ที่แรกเราก็ไปเราคิดว่าซองละ6 บาทเอ้าเราไม่ค่อยเข้าเซเว่นนานนานๆทีเข้าไปเนาะ อะไรขึ้นมาอีกบาทหนึ่งเป็น6 บาทเอ้ยเป็น7 บาทนะทุกคนแต่ในอนาคตอ่ะอาจจะ10 บาทแน่นอนแล้วที่สำคัญก็คือ บีทาเกน10 บาท อ่ะ พูดดีๆก็คือบีทาเกน10 บาทนะทุกคน ทั้งหมดนี้คือ 101 บาท 101 บาทก็คือค่าอะไร ก็คือค่าถุงนี้ทุกคน 100 บาท แล้วนี่ก็คือบิลของเรา นี่เห็นไหมนี่นี่นี่ เราใช้ไปนี่ 100 เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนจะเห็นไหม 100 นี่อ่ะใกล้ๆ101 บาททุกคน เสียค่าถุงไปแค่บาทเดียวทุกคน แล้วพอเรามาเสร็จเราก็ต้องมากินที่เราซื้อมาใช่ไหม อันนี้คือมื้อเช้า มื้อเช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยอะทุกคน เรายังไม่ได้กินอะไรเลย เราหิวมาก รู้แล้วเราจะกินอะไร ก็คือ คิดเยอะเหมือนกันนะ 1 วันต้องได้ ซื้อ 100 บาท 1 วันต้องกินให้คุ้มนะ แต่ตอนเช้าหนักใจ แต่กลางวันเนี่ย ตอนนี้เราถ่ายตอน 11:39 นะ ตอนกลางวันมื้อของเราก็คืออันนี้แน่นอน มื้อกลางวันเราจะคืออันนี้ แล้วก็จะเป็นอันนี้กินกับมาม่านะ ใส่เข้าไปกับมาม่า กินอันนี้เสร็จ แล้วก็จะมีกินกับบีทาเก้นนะทุกคน เราเลยไม่แน่ใจว่าจะกินกับอันไหนดี อันนี้คือที่เราคิดไว้นะ ตอนกลางวันก็คือมีบีทาเก้น มีมาม่า แล้วก็มีสาหร่ายใช่ปะ แต่อันเนี้ย เราว่าเราจะไม่ลงกับมาม่า เรากลัวกินแล้วท้องเสียไง ก็ไม่เอาดีกว่า ตัดไป แต่อันนี้ตัดไปเหมือนกัน นี่แหละ โอเค ดูเราจะกินกับอะไร เราจะกินซองนี้ กับซองนี้ในมื้อเช้า แล้วอันนี้จะเป็นมื้อกลางวัน แต่มื้อกลางวันเราอาจจะกินแค่ซองเดียว แล้วก็กินอันนี้นิดนึง กินกับอันนี้ไปนิดนึง แล้วก็นี่คือมื้อเช้าของเราทุกคน ของเรานะ แต่ว่ากินสองอย่างดีกว่ามันจะคุ้ม อย่างนั้นเราเอานี่ดีกว่า เอากินอันนี้ก่อน แล้วกินกับอันนี้ นี่คือมื้อเช้าของเรา และส่วนอันนี้จะเป็นมื้อกลางวันของเราทุกคน เพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลา เราจะกินไอ้สองนี้กันดีกว่า กินนี้ดีกว่า แกะแล้วก็กิน เขาเรียกว่า กินข้าวเช้า แล้วล้างปาก อร่อยมาก โอเคทุกคนเราก็กินหมดแล้วนะ หมดเรียบร้อย ต่อไป เราก็จะกินหมึกกรุบต่อทุกคน เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย ว่าไม่ต้องเสียเงินสักบาทในเซเว่นอารมณ์และความรู้สึก ไม่ใช่เป็นอารมณ์ดิเขาเรียกว่าหวานหมูหวานหมู หมูแป๊บนึงนะแกะยากมาแล้วได้แล้วทุกคนเยิ้ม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 ดูนะดูนะดูนะมาแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาแล้วทุกคน กินดีกว่า อือหือ อือหือ อืมเส้นบุกอร่อยมาก แต่รสเนี่ยสำหรับเรานะ อร่อยสุด อือหือ อร่อย เดี๋ยวยังไง ขอตัวไปกินก่อนนะเราจะมาถ่ายตอนกลางวันว่ากินอะไรบ้างไปโอเคทุกคนตอนนี้เป็นตอนเที่ยงนะ เรากำลังจะแกะมาม่ากินกันนะทุกคน แล้วก็จะใส่สาหร่าย ตอนนี้คือรอน้ำเดือดอยู่นะ นี่คือเรารอน้ำเดือดอยู่นะ ดูไฟยังขึ้นอยู่นี่คือที่เราจะกินตอนกลางวันวันนี้นะ ไปกินกัน โอเคทุกคนตอนนี้เรากินมาม่า แล้วอยู่ๆเราก็อยากเรากินหมึกกรุบเข้าไปในมาม่านะ แต่คือแบบอร่อยมากคือแบบ เฮ้ย มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเราให้ทุกคนดูว่าเป็นยังไงนะ ตาของมาม่านะ เราใส่สาหร่ายเนาะแล้วก็ลองอันเนี้ยใส่เข้าไป แต่แบบอร่อยมากเฮ้ยมันแบบมหัศจรรย์มาก แล้วทีนี้เราก็ตอนนั้นเราชิมก็ลองแค่ชิ้นหนึ่งเฮ้ยมันเข้ากันเว้ยก็เลยคลุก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 นี่ทุกคน แล้วในระหว่างที่เรากินมาม่าเราก็ดูช่องพี่อูจุนนะ สนุกมาก อร่อยมากเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวเราขอกินข้าวก่อนนะทุกคน จากที่เรากินมาม่าเสร็จทุกคน เราก็ต้อง ของคาวก็ตามด้วยของหวาน เราก็จะกินบีทาเก้น แล้วก็ขนมอันนี้นะทุกคน กินกันต่อ โอ้โห หอม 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 โอเคทุกคน อันนี้เป็นวันที่ 2 ของเรานะ เราใช้ใน 107 บาทนะทุกคน อันนี้ 107 บาทนะ แต่ว่าไม่ใช่ 107 บาทสิ เราต้องบอกว่าบีเนี่ยประหยัดไป 107 บาท เราใช้แค่ 100 บาทนะทุกคนนี่ อย่างแรกที่เราซื้อมาในวันที่ 2 ของข้าวกลางวันก็คือ ข้าวปลาผัดพริก ข้าวปลาผัดพริกสดนะทุกคน คืออันนี้ ดื้อๆ เดี๋ยวจะหก คือนี้ แล้วก็มีขนมอันนี้ 20 แล้วก็อันนี้บีทาเก้น 10 บาทนะทุกคน แล้วเป็นโปร 2 อัน 21 ก็คือ 100 บาทพอดีนะทุกคน เดี๋ยวเราจะบอกว่ามีวิธียังไงไม่ให้เสียเงินสักบาทโดยใช้ All Member ทุกคน เดี๋ยวเราจะอธิบายตรงข้างๆ นี้นะ เดี๋ยวตอนนี้คือเราขอกินข้าวก่อน หิวข้าวมาก อันนี้คือบ่าย 2:16 ค่ะทุกคน เดี๋ยวขอกินข้าวก่อน โอเคทุกคน เรากินข้าวหมดแล้วนะ ดื้อๆ ต่อไปกำลังกินของหวานคืออันนี้ แล้วก็เป็นบีทาเก้น ไปกินกันต่อ โอเคทุกคน ขั้นตอนง่ายๆ ก็คือว่าเราไปที่แอปของเซเว่นนะ พอเราเข้าแอปเซเว่นเสร็จปุ๊บ เราไปกดตรงขวามือ คำว่าสมาชิกหรือ All Member นะ จิ้มเข้าไป มันจะมีทางซ้ายมือกับขวามือ คือซ้ายมือจะเป็น M Stamp ทางขวามือจะเป็นคะแนน 100 คะแนนเท่ากับ 1 บาท เรามีอยู่ 50,000 กว่าตอนต้น 50,000 คะแนนนะทุกคน ก็คือมีอยู่ 500 บาทนะ เราเลยใช้แค่ 2 วันคือ 200 บาท ทีนี้ทุกๆ สิ้นปีที่เราสะสมมีสมาชิก หรือที่เขาเรียกว่าที่พนักงานเซเว่นจะเรียกว่าลูกค้ามี All Member ไหมคะ เราสามารถแทนเงินสดได้ แต่บางปีอาจจะมี M Stamp ส่วนมากบางคนจะเก็บเป็นดวงก็คือเป็นสติกเกอร์ กับอีกอันนึงคำว่า M Stamp M Stamp คือเราสามารถเก็บไว้ในสมาชิกของเราหรือว่าในแอปเซเว่นได้นะทุกคน แต่อันเนี้ยตัดไป M Stamp แต่นี่พูดถึงว่าเป็นคะแนนของ All Member ทุกคน คลิปนี้ก็คือเรียบร้อยทุกคน เราไม่เสียสักบาท แต่เราสามารถเอาเงินแทนเงินสดได้ แต่ถ้ามันเกิน หรือว่าคะแนนเราไม่พอ เราต้องออกส่วนต่างนะทุกคน โอเคทุกคน คลิปเราก็จบแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกระทืบไลค์ทุกคน เออไม่พอสิ เพราะปีหน้าเราจะลง 1 สัปดาห์ 2 คลิปนะทุกคน รอติดตามด้วย เจอคลิปหน้า บาย